ดูสิ
เชี่ยไม่เข้าไปหลายตัวเลยเหรอ
ก็ใช่เขาบอกว่ามีเยอะไง
โคตรจุ่ม
ไปไปหาข้างล่างนั่นด้วย
ไม่ออกไม่ออกข้างล่างไม่ไม่โผล่
ไม่มี
มาแล้วมาแล้วตัวหนึ่ง
หาอยู่ที่นั่นมันมันไปเนี่ยเนี่ย
อื ม โอ้เจนดอกเลยเจมีอันเจเสียนะ
เดี๋ยวมาจับฟื้นนะเนี่ย
ไปหาเก็บเลย
อ่า โอ้ย
เดี๋ยวมันจะฟื้นนะ ไม่ใช่สัตว์รวมมันได้นะเนี่ย โอ้ทีเดียวมันได้ดูอ่ะ เยอะขนาดเมื่อกี้อ่ะ
โอ้เต็มแล้วว่ะ
เนี่ยเนี่ยไปแล้วไปแล้ว
เอาหน้ามองอ่ะ อาไตถุงเยี่ยวเนี่ย
เอาครับนี่ชิดอะไรเนี่ยป้าข้างในนี้เยอะมากเลย
ฮะ
ข้างในนี้เยอะมากดูดิ
เอาเข้าไปอยู่
ที่เดียวมันได้เนี่ย
ปลาช่อนอ่ะไม่ออกมาปลาช่อนอ่ะ
เอาปลา
ปลาน้อยอร่อยเนาะ
อืม โอ้เจนดอกตาเนาะ
ก็ต่างครับ
มามาขอนะแปรเลย
โอ้มันฟื้นอ่ะ
นี่องององอีตัวมันดังสูง
ของพอกันเหรอ
ไหนไหน
เฮ้ยเข้าเข้านี่ตัวหนึ่งอ่ะ
ที่ไหน
มันมีตัวหนึ่งเข้าเนี่ย
ดูสิปลา
เข้าก้อนหินเนี่ย
เอามา
เอ้ยซอเห็นซอเห็น
ไม่ก้อนก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้
มันตายแล้วเหรอ
เออมันไหลมาเข้าตรงนั้น
อะไรวะ
น่ายังไม่ตายมั้ง
แกนใหญ่ดังอยู่นี่เนาะ
องหาสามไว้ตัวนึงก็ก็
โอ้พวกทีนี้ลอยมาเลยอ่ะพี่
ที่ ที่ที่แรกก็มีนะ
นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
อ๋อ
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีนี่ เอาที่ยิงมาก่อนดิ มีตัวเดียวก็ได้อะ
โอ้หนึ่งผลเจเลย อืม โอ้โห ตอนเจมาตื่นจังอ๋อ อืม ตัวหนูตาหูมันเจฮะนะฉันตัวอะไรล่ะ ยิงเลย โอ้ยได้เลยได้เลยให้ดูก่อนดูก่อน แน่เตาเกียตัว แต่น้อยจะ คงอยู่ก็หลงใช่ไหม cái tôi còn là dễ thế lên mẹ mẹ chỉ chúa mình dễ đấy. Ô tao tôi miền dễ mẹ mẹ thế đấy.
Tao ít tuần chứ là tặng ó là chỉ lúc cứ hơn tụi nó.
เออได้ตัวใหญ่
มีเยอะไหมถ้ามีเยอะก็จุดเลย
Ừ.
ทีเนี่ยตัวใหญ่เขาเสียเสียทีแล้วเนาะ
Ừ.
หน้าออก
โอ้เราเอาถุงมา
ใส่ไม่ได้แล้ว
ไปแล้ว